ผู้ขามีโชควาสนาสิโชคดีมื้อนี้ผู้ขาขอ ให้ถูกเลขถูกหวยรวยเบอร์จังสิได้มาทำบุญนำเด้อซื้อเลขแล้วมื้อนี้ซื้อลอตเตอรี่ตั้งมา6 ใบ หวย5 ใบหรือ6 ใบ5 ใบถ้าได้30 ล้านก็สิมาทำบุญให้แล้ว สาธุเสียงโชคเสียงไทย
มาจากไสเนี่ยมาจากไส
มาจากสุวรรณภูมิค่ะตำบลเมืองทุงก็มีตำบลหัวช้างก็มี
สุวรรณภูมินี่จังหวัดหยัง
จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะเด้อ
ร้อยเอ็ดเนาะบ่แม่นสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ
จ้า
อ๋อค่ะ แม่นอยู่
ท่านมีบุญวาสนาเนาะ มาหอดมาถึงแล้ว
เลขใดเลขใด
นิ่ง เลข3เอาตรงไหนค่ะพระอาจารย์
เอาตรงตัวหนึ่งสองสามตัวน่ะ
1 2 3นี่บอก
บ่สิเอาตัวใดก็เอาว่าเลือกเอา
อ๋อเอา 3
ก็มองนิ้วซี่เพิ่นซี่นั่นแหล้ว
เอานิ้วซี่พ่นซี่ใส่นิ้วซี่ซื้อ
เออหัวหนึ่งไป
เลขสามเลย
นี่บอกอ๋อเลข 3หมุนอีกบอกค่ะ
แม่น เลขสาม แม่น
เอา
เอาจากตัวก็หมุน เอาวันเหนียวสี่บันเด้อ
เออมองนิ้ว
หลักของการหมุน
ซี่
อุ้ยนั่งรับโชคดีแล้ว
ยังว่าอยู่นี่แหละ
มาจากร้อยเอ็ดเนี่ยนี่
มาพ่อพระอาจารย์ โอ้ยคนเกินร้อยสันเดค่ะสุวรรณ
สุวรรณภูมิค่ะ
นี่สร้างเพิ่นก็อยู่ร้อยเอ็ดคือกัน
ภูมิ
บอกเอ้า
เอาอยู่บ้านไหนพอสร้างเลย โอ้
อ๋อเขาหลวง
ตรงเขาหลวง
เพิ่นไปเฮ็ดอยู่ปุ่นเพิ่นก็มาเฮ็ดพี่แม่นบ่
นั่นน่ะ3แล้วก็ 1 อ้าว
เอา
เอาบัดอีกตัว
สาธุ
ขออีกที
หนึ่งเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
เอาสามตัวเลยเต้
เอาสามตัวตัวเนาะ
เออแห้งก็เก่าได้ป่ะเนี่ย
ก็คือหมุนดิ
โอ้ยหนักหนักเลยเนี่ย
เล็กบ่น้อยนะ
เอาเลขหยัง
3 1
เชื่อมันลงแต่บนเก่าแท้เพิ่นนี่
โอ้ 313เนาะเอาสาธุ
3 3 1 3มาไป
เลขหาบสาธุสาธุ
โชคไผดวงมัน
<laughs>